สวัสดีครับ ก็มาถึงเวิร์กช็อป Date and Time Data Type นะครับ หรือว่าการเก็บข้อมูลในรูปแบบของ ปีเดือนวัน และก็เวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมก็จะนิยมนะครับ เก็บข้อมูลแบบนี้ไว้ใช้ในการทำระบบเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกนะครับ การแจ้งชำระเงิน บันทึกการทำธุรกรรม บันทึกการส่งเอกสารนะครับ ส่งของอะไรก็ตามนะครับ ก็จะมีวันเดือนปีแล้วก็เวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพื่อเป็นการบันทึกว่าเราได้ส่งไปวันนี้นะ เราได้ทำรายการวันนี้นะครับผมโอเคครับ ก่อนจะไปทำเวิร์กช็อป เหมือนเดิมครับ อย่าลืม start Apache และก็ mysql ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไปที่ php admin นะครับผมจะใช้ Database ก้อนเดิมนะครับ ที่พาทำเวิร์กช็อปตั้งแต่ ชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลข ชนิดข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะครับผมก็คือ Database ชื่อว่า workshop underscore sql นะครับ จะพาสร้างตารางใหม่นะครับ ชนิดข้อมูลนะครับของ Date and Time นะครับ มีทั้งหมด 5 ชนิดข้อมูลด้วยกัน นะครับผมมี date มี time มี date time มี time stamp แล้วก็มี year นะครับ มี 5 ชนิดข้อมูลที่ใช้งานกันหลักๆเลยนะครับ ก่อนอื่นครับ เราจะไปสร้างตารางก่อนเพื่อฝึกทำเวิร์กช็อปตัวนี้ครับ ตารางครับ มาที่ create table นะครับ ให้ตั้งชื่อว่า tbl date time นะครับ ให้สื่อเลยว่าเรากำลังจะทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ date แล้วก็ time นะครับ แล้วก็ number of column นะครับกำหนดเป็น 6 ครับ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะมี 5 รายการก็ตาม แต่กำหนดเป็น 6 เพื่อให้มี primary key เพิ่มมาด้วยนะครับ จะได้ เพิ่มลบแก้ไขได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ คลิก go ครับกำหนด 6 แล้วนะ go ครับ คอลัมน์แรกครับกำหนดเป็น no ครับ no นะครับ type int แล้วก็ติ๊กถูกตรง AI ตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็จะเป็น primary key ให้อัตโนมัติ นะครับ primary key คือคีย์หลัก AI คือ auto increment ความหมายคือมีการเพิ่มลำดับให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมาครับ คอลัมน์แรกของเราก็คือ ผมตั้งชื่อว่า type underscore date ครับ date นะครับ type underscore date ครับ เราเลือก type เป็น date ครับนี่ครับ date เลือกให้ตรงนั่นเอง นะครับ ซึ่ง date นะครับ เก็บข้อมูลในรูปแบบของปีเดือนวัน ปีคือปีคศ นะครับ คือปีคศนะครับผม คอลัมน์ต่อมาครับ time ครับ ใช้ time แล้วก็ เลือกชนิดครับเป็น time อยู่ในหัวข้อนี้ครับ date and time นะครับ หัวข้อนี้นะ แล้วก็เลือกเป็น time เก็บข้อมูลในรูปแบบของชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ ต่อมาครับ type date time type date time นะครับ เลือก type เป็น date time นี่ครับก็จะเก็บข้อมูลในเป็นรูปแบบของปีเดือนวัน แล้วก็ชั่วโมง นาที วินาที ต่อมาครับ type underscore timestamp นะครับ type ก็เลือกเป็น timestamp เช่นเดียวกัน timestamp นะครับ ส่วนใหญ่นิยมเอาไว้ เก็บข้อมูล ปีเดือนวันเวลานะก็คือชั่วโมง นาที วินาที ในการเพิ่มข้อมูลสมาชิก ในการสมัครสมาชิก นะครับ หรือว่าธุรกรรมอะไรก็ตามนะครับ ที่จะต้องเอาเวลาปัจจุบัน นะครับ อย่างเช่นเพิ่มข้อมูลปั๊บได้เวลาออกมาเลยนะครับ ผมออกมาแสดงนะเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานอะไรบางอย่าง นะครับ แล้วก็เมื่อกำหนด type เป็น time stamp เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง default column default นี้นะครับ จากนั้นนะครับกำหนดเป็น current underscore time stamp ให้มีการ เรียกนะครับ ปีเดือนวัน แล้วก็เวลาล่าสุดนะครับ ที่เราทำธุรกรรมบันทึกเข้าไปนะครับ แล้วก็ type สุดท้ายครับ type year ครับ เอาไว้เก็บ ปีคศ เลือก type เป็น type year นะครับ จากนั้นก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ ถ้าเคลียร์แล้วนะครับก็ เซฟได้เลยนะครับแต่ก่อนจะเซฟนะผมขอซูมให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ มี type date type time date time time stamp year ในส่วนของ time stamp อย่าลืมนะครับกำหนดตรง default เป็น current underscore time stamp ด้วย นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับเซฟได้เลย นี่ครับrecheck อีกรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น int นะครับ เป็น primary key แล้วก็เป็น auto increment type date type time date time time stamp แล้วก็ year นะครับผมลอง insert ข้อมูลดูครับ คลิก insert ตรงนี้นะ อันแรกครับ type date ครับ เราสามารถเลือกนะปฏิทินจากตรงนี้ได้เลย นะครับ วันที่ปัจจุบันนะครับ ก็คือวันที่ 17 เดือน 8 ปี 2022 แต่ข้อมูลที่เก็บลงในคอลัมน์นี้ครับ ก็จะเป็น ปีคศนะครับ แล้วก็เดือนปัจจุบัน แล้วก็วันที่ปัจจุบัน ซึ่งมันจะมีโค้ดในการ แปลงให้กลับมาเป็นในรูปแบบของวันเดือนปีได้นะครับ ก็นะครับติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมมีสอนแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ type time ครับ เลือกได้เลยนี่ครับนี่ครับ มีให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ แล้วก็ millisecond microsecond อะไรพวกนี้ครับ มีให้หมดเลย นะครับ แล้วก็ time zone ของประเทศเราก็คือบวก7นะถูกต้องนะครับ เอานี้แหละนะครับ ได้เลยได้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อมาครับ type date time นะครับ ก็เลือกปฏิทินตรงนี้ได้เลยนะครับ วันที่ 17 นะครับ เลือกปั๊บมันก็จะได้เวลาปัจจุบันมาให้เลยนะครับ ซึ่งเวลาปัจจุบันนะครับยังไม่ปัจจุบันจริงนะ เวลาที่เราแบบเปิดหน้า insert นี้เข้ามา แต่เวลาเราจะเซฟจริงมันอาจจะเป็น9:45 นาทีแล้วก็ได้นะครับผม อันนี้เรา นะครับเปิดขึ้นมาเพื่อเวิร์กช็อปแล้วก็อธิบายฟัง ในส่วนของ timestamp นะครับ ตรงนี้มันกำหนด value เป็น current underscore timestamp เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรให้เลยครับ ไม่ต้องไปเลือกอะไรให้เลย แล้วรอดูนะครับว่ามันจะมีการเพิ่มข้อมูลให้อัตโนมัติไหม นะครับ ส่วน year ครับ2022 year จะเก็บรูปแบบของปีคศนะ ปีคศนะครับ ไม่ใช่ปีพศ ปีคศคริสตศักราชนะครับ อ่ะ คลิก go ครับ เพิ่มเรียบร้อยแล้วครับ คลิก browse ดูครับ นี่ครับ ข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับผม อ่ะ ขออธิบายแบบรวดเร็วนะครับ Type Date เหมาะสำหรับการเก็บวันที่อย่างเดียวนะครับ ปีเดือนวัน นะครับ ปีเดือนวัน Type Time เหมาะสำหรับการเก็บข้อมูลเวลา ส่วน Type Date Time นะครับ เก็บทั้งปีเดือนวันแล้วก็เวลา นะครับ Time Stamp นะครับ เก็บปีเดือนวันแล้วก็เวลาเหมือนกันนะครับ แต่ใช้งานแตกต่างจาก Date Time ตรงที่ Time Stamp นะครับ เหมาะสำหรับให้มีการ get ข้อมูล ปีเดือนวันแล้วก็เวลาล่าสุดนะครับที่เราได้ทำธุรกรรมเข้าไป อย่างเช่น วันเวลาที่สมัครสมาชิก วันเวลาที่โอนเงิน วันเวลาที่ส่งเอกสาร วันเวลาที่อัปเดตสถานะอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน year ก็เอาไว้เก็บข้อมูลปีอย่างเดียว นะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ระบบที่เราออกแบบเลยครับว่าจะเก็บข้อมูลในรูปแบบไหน นะครับที่เรียกใช้งานได้ง่ายที่สุด นะครับ บางทีครับการเก็บข้อมูลแยก คอลัมน์แบบนี้ครับทั้ง type date แล้วก็ type time นะครับมันอาจจะเสียเวลาในการ query ก็ได้ เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็น date time แทนนะครับ เพราะว่า date time มันเก็บทั้งปีเดือนวันแล้วก็ชั่วโมงนาทีวินาที แต่มันจะมีโค้ดนะครับในการแยกว่าเราจะเลือกเอามาแสดงเฉพาะ วันเดือนปีก็ได้ หรือแสดงเฉพาะ เวลาก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีโค้ดในการแยก format อยู่เขาเรียกว่า keyword คือ date format นะครับ เดี๋ยวผมมีสอนนะครับ แล้วก็ type time stamp ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ ปีเดือนวันแล้วก็เวลาที่ทำธุรกรรมนะครับที่เป็นเวลาจริงที่มาจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับบันทึกปั๊บนะครับเอาเวลาณปัจจุบันในตอนนั้นมาเลยนะครับ ส่วน year ครับก็เก็บเฉพาะ บันทึกเฉพาะเวลาบันทึกเฉพาะข้อมูลที่เป็นปีเท่านั้นนะครับ ก็สามารถ อาจจะทำให้เรียกใช้ได้ง่าย นะครับ อาจจะทำให้เรียกใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ ที่ผมใช้บ่อย นะครับ มีอยู่ 2 อันครับ ก็คือ type date time แล้วก็ time stamp อาจจะมีใช้ type date บ้างนะครับบางครั้งนะครับขึ้นอยู่กับระบบที่เราใช้ว่าต้องการเก็บข้อมูลอะไรบ้าง นะครับผมอ่ะก็ลองฝึกเวิร์กช็อปให้กับตัวเองเยอะๆนะครับผมเวิร์กช็อปให้กับตัวเองเยอะๆนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำพวกนี้ครับได้ใช้แน่นอนในการออกแบบฐานข้อมูล หรือว่าการออกแบบ Database นะครับในคลิปต่อไปก็จะเป็นทบทวน การสร้าง Database นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ